เอาแน่นอนสิพอเราเอ่อเรียนจบทางด้านนี้มาใช่ไหมเราก็นำมาประยุกต์ใช้ในการค้นคว้าหาข้อมูลความรู้เพื่อที่จะเอาไปอิงกับการเขียนนิยายอ่าแล้วการที่เราเรียนในตอนนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราอยากรู้ข้อมูลอะไรเราสามารถหาได้มันไม่มีข้อจำกัดของข้อมูลสารสนเทศหรือความรู้อะเราสามารถหาได้ทุกข้อมูลอืมเราจะรู้สึกแบบนั้น
จริงๆแล้วเป็นวิชาที่น่าจะเรียนพื้นฐานในทุกสาขาอยากจะฝากเรื่องทุกคนรู้ไหมว่าบรรณารักษ์เนี่ยสามารถเป็นข้าราชการได้ด้วยนะ
อือหือข้าราชการบรรณารักษ์
อืมเออรู้หรือเปล่าว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่เป็นสามารถเป็นข้าราชการได้ด้วยซึ่ง
อืม
คุณจะต้องผ่านการสอบกพก่อน
อืม
กพในภาคกก่อนจากนั้นก็คุณก็ต้องไปหาหน่วยงานของรัฐที่เขาเปิดสอบในภาคขอเพื่อที่จะสอบเข้าไปเป็นบรรณารักษ์นั่นเอง
อืม
ก็อยากจะฝากไว้ว่าบรรณารักษ์ยุคนี้จริงๆแล้วทำงานหลากหลายขึ้นมากเลยคือคุณต้องเป็นทั้งนักจัดการนักวางแผน
อืม
โฆษณาการตลาดนักกิจกรรมแล้วก็เป็นบรรณารักษ์เพียวๆด้วยก็คือการจัดการงานกิจการของห้องสมุดของคุณซึ่ง
อืม
งานห้องสมุดเนี่ยมันก็เหมือนกับกิจการร้านค้างานธุรกิจนี่แหละซึ่งมันมีหลากหลายหลายด้านใช่เดี๋ยวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะทำงานยากเหมือนกันนะ
อืม อืม ถ้าน้องๆคนไหนที่อยากจะทำอาชีพบรรณารักษ์นะคะก็สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลือกสาขาวิชาที่ตรงกับเอ่อบรรณารักษศาสตร์นะคะซึ่งจะปรับเปลี่ยนมีหลายชื่อมากเนาะก็ลองไปค้นๆดูเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจโอเคค่ะหลังจากที่เราคุยมาหลายๆข้อเนี่ยในมุมมองของคนทั่วไปและก็มุมมองความเป็นจริงของบรรณารักษ์เนี่ยคิดว่าทุกท่านคงรู้จักอาชีพบรรณารักษ์เพิ่มมากขึ้นนะคะและหวังว่าในสายตาของทุกท่านคงไม่ได้มองว่าบรรณารักษ์เป็นแค่คนเฝ้าหนังสืออีกต่อไปเพราะบรรณารักษ์เนี่ยเป็นมากกว่าแค่คนเฝ้าหนังสือในห้องสมุดค่ะและวันนี้สถานีเรื่องเล่าของเราก็จบลงแล้วนะคะพบกันใหม่สถานีหน้ากับรายการสถานีนี้มีเรื่องเล่าเราสองคนสวัสดีค่ะ